สวัสดีครับ พบกับผมในกรุงจันทโคดมสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการแจ้งจดทะเบียนเรียกชำระค่าหุ้นเต็มจำนวน โดยที่มีเงินลงทุนเพียงบางส่วนกันครับ ผมจะยกตัวอย่างว่าเราจดทะเบียนที่ทุนหนึ่งล้านบาท แต่มีเงินลงทุนจริงอยู่ สองแสนห้าหมื่น บาท เรามาดูผลกระทบและแนวทางแก้ไขกันครับผมจะขึ้นกระดานเพื่อที่จะได้เห็นตัวเลขและภาพไปพร้อมๆกันนะครับ ผลกระทบจากการเรียกชำระค่าหุ้นเต็มจำนวนนะครับหนึ่ง เราก็จะมาเดบิต ธนาคารนี่คือเงินลงทุนจริง สองแสนห้าหมื่น บาท เครดิตทุนหนึ่งล้านบาทนะครับ ทีนี้ก็จะเกิดผลต่างอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท หลักบัญชีเดบิตและเครดิตต้องเท่ากันเสมอนะครับ ในทางบัญชีก็จะลงเป็นเงินสดไว้ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ทีนี้มาตอน ปิดงบการเงินนะครับ ทางผู้สอบก็จะมองว่าไม่ควรถือเงินสดไว้ในมือมากเกินไป ก็จะมาตกลงกับทางกรรมการว่า ควรจะตั้งลูกหนี้ไว้สัก เจ็ดแสน บาท แล้วก็ถือเงินสดไว้ในมืออยู่ เพียง ห้าหมื่น บาทนะครับก็จะเป็นเดบิตลูกหนี้กรรมการ เจ็ดแสน เครดิตเงินสดออก เจ็ดแสน เงินสดก็จะเหลือ ห้าหมื่น บาทนะครับ ต่อมาข้อสามเมื่อมีการให้กู้ยืมก็จะมีการคิดดอกเบี้ยนะครับ การคิดดอกเบี้ยเรามาดูแบบนี้ดูว่า ดอกเบี้ยณวันปัจจุบันณวันสิ้นปีของปีนั้นๆอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งหรือมาดูว่าบริษัทมีการกู้ยืมเงินมาหรือไม่ก็มาดูเรามาดู อันดับแรกเลยเราต้องมาดูก่อนว่าถ้าบริษัทมีการกู้ยืมเงินมาใช้ ก็มาดูว่าอัตราดอกเบี้ยที่เราไปกู้ยืมเงินมาอยู่ที่เท่าไหร่ผมยกตัวอย่างว่าเรามีการกู้ยืมเงินมา ใช้จ่ายในการทำธุรกิจนะครับอัตราดอกเบี้ยนะตอนนั้นอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ การคิดดอกเบี้ยก็จะคิดด้วยยอด เจ็ดแสน เงินที่ให้กรรมการกู้ยืมคูณด้วย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะยกตัวอย่างตัวเลขกลมๆแล้วกัน เจ็ดแสน คูณ หกเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทก็จะมาเดบิตดอกเบี้ยค้างรับ และก็เครดิตรายได้ดอกเบี้ยรับ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ ต่อมาข้อสี่ เมื่อมีรายได้ก็ต้องมีภาษีนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเฉพาะผลกระทบในเรื่องของผลกำไรขาดทุนจริงเราไม่ได้หยิบมาเราจะให้เห็นเฉพาะผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับของกรณีนี้ ดอกเบี้ยรับ ที่เกิดขึ้น สี่หมื่นสองพัน บาท แล้ว ภาษีภาษีที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือ รายได้ดอกเบี้ยรับ สี่หมื่นสองพัน ผมยกตัวอย่างภาษีอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีภาษีนิติอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับก็เดบิตภาษีนิติ แปดพันสี่ร้อย เครดิตด้วยภาษีค้างจ่าย แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ กรณีนี้ไม่จะไม่เกิดขึ้นถ้าเรา เรียก จดชำระค่าหุ้นขั้นต่ำตามกฎหมายคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แต่เมื่อ มันเกิดแล้วเราก็จะมาดูว่าแนวทางแก้ไขมีอย่างไรกันบ้างนะครับ ถ้าเรา ผมย้อนกลับมานิดหนึ่งถ้ากรณีที่เรา เรียกจดชำระค่าหุ้นขั้นต่ำตามกฎหมายนะครับ เราก็จะไปเดบิตด้วยธนาคาร สองแสนห้าหมื่น บาททุน สองแสนห้าหมื่น บาท ในทางบัญชีเวลาบันทึกบัญชีเนี่ยเขาก็จะบันทึก ตาม ทุนที่ชำระจริงนะครับเขาจะไม่ได้ดูว่าหน้าหนังสือรับรองทุนจดทะเบียนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราชำระค่าหุ้นขั้นต่ำตามกฎหมาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรณีนี้จะไม่มีผลกระทบเกิดขึ้นนะครับเมื่อเกิดแล้วเรามาดูแนวทางแก้ไขกัน แนวทางแก้ไขก็จะมีสองวิธี วิธีที่หนึ่งคือหนึ่ง ประกาศจ่ายเงินปันผล กรณีที่มีกำไร พอจ่ายนะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะประกาศจ่ายเงินปันผลได้นะครับก็เดบิตกำไรสะสม แปดแสน บาท เครดิตเงินปันผลค้างจ่าย แปดแสน บาท สอง กรณีตอนที่จ่ายเงินปันผลเราก็จะมาเดบิตเงินปันผลค้างจ่าย แปดแสน บาทแล้วเครดิตลูกหนี้กรรมการ เจ็ดแสน ก็คือ ตัวนี้นะครับเราก็เครดิตออก เราจะมาเครดิต อ่าก็จะมีเงินปันผลก็จะมี withholding tax คือหักหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดแสน ก็คือ แปดหมื่น บาท ก็จะมีผลต่างด้วย สองหมื่น ก็จ่ายด้วยเงินสดเงินสด ที่ถือในมือ ห้าหมื่น บาทก็จะเหลือ สามหมื่น บาทนะครับอันนี้คือวิธีที่หนึ่ง <coughs> วิธีที่สอง วิธีที่สองกรณีนี้ก็คือกรณีที่กำไรสะสมยังไม่เพียงพอเราก็สามารถเลือกวิธีที่สองโดยทำการ เขาเรียกอะไรจ่ายด้วยเงินเดือนนะครับผมยกตัวอย่างว่าเงินเดือน อยู่ที่รับอยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทคูณสิบสอง ก็จะมาเดบิตเงินเดือน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็เครดิตลูกหนี้กรรมการ เจ็ดแสน บาทก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมามีคำนวณภาษีตามอัตราก้าวหน้าผมยกตัวอย่างว่าคำนวณได้อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็จะมี ผลต่างอยู่ เก้าพัน ก็จะเครดิตด้วยเงินสดออก นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ เอาละครับสำหรับท่านที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องบัญชีภาษีการเงินก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วช่วยแชร์ข้อมูลต่อให้ด้วยนะครับแล้วพบกับข้อมูลดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ